อืมนี่แหละครับ งู งูสิงกำลังกินคางคกโอ้โห ดู ตัวเอฟเลย โอ้โห ต้องเรียกกู้ภัยไหมเนี่ย ไม่ต้องเรียกแมว ไอ้สมิงออกมา สมิงออกมา โอ้โหกินไอ้คกตัวเริ่มเลย งูสิงกินคางคก อืมหืมตัวเกือบเท่าแขนเลย อืมดูที่จะเป็นยังไงต่อไป ความยาวก็น่าจะเป็นเมตรนะเมตรกว่านั่นน่ะ โอ้โห คางคกก็เยอะ งูก็มาหากิน อืม อ่าตัวนี้ มาบ่อยตัวนี้มาบ่อย ก่อนหน้านี้ยังไม่โตขนาดนี้ มาได้กิน คางคก อ้วนใหญ่ สดๆเลยครับของจริงนี่ของจริง งูสิง กำลังกินคางคก อืม ดูดิจะกินได้ไหมคางคกตัวเบ้อเริ่ม โอ้โห อ่ะไปแล้ว กินไม่ได้โอ้ ไปลูกไปเลย ไปละ ไปละ หากินอยู่แถวนี้ อืมฮึ อืมฮึ ตัวใหญ่จัดคางคกกินไม่ไหว กินคางคกไม่ไหว โอ้โหคางคกพุงแตกเลย อืม คางคกพุงแตกเลยคืนได้แต่หัวเข้าไป อ๋อนี่ คางคกไส้แตกเลย โอ้โห คางคกก็ไส้แตกเลย คางคกก็ตัวเท่ากำปั้น โอ้ทำไงแล้วเนี่ยจะอยู่รอดหรือไม่รอดเนี่ย แม่ เสือดำออกมาเสือดำ อืมกินไม่ลง อ่าก็จบแล้วนะครับสำหรับการถ่ายทอด โอ้โหมันจะเอพอดีขอบคุณที่ชมนะครับ สวัสดีครับ อ่ามีแขกมาแล้ว <laughs> มีคนมา เมื่อกี้เนี่ยงูมันกินไอ้เนี่ยคางคก
อะ
งูสิงมันมากินคางคกเนี่ย
ไอ้สิง
โอ้มาช้าไปมันจะได้ให้จับไปเนี่ย
โอ้ นี่ล่ะ
เลื้อยไปนู่นแล้ว
ฮะ
เลื้อยไปนู่นแล้วมันกินไม่ลงเนี่ยตัวเบ้อเริ่มอะคางคกอ่ะ
โอ้ได้ตัวสามร้อยผู้ได้อาจารย์
เหรอ เดี๋ยวหลังจะจับ
อะ
ตัวยาวเป็นเมตร
ตัวสามร้อยเลย
เหรอ
อะไม่ถ้าถ้ามีบาดแผลได้สองร้อยถ้าไม่มีบาดแผลได้สามร้อย
โอ้นี่ไม่มีเราเนี่ยมากินโอ้โหตัว หัวเกือบเท่าแขนนั่นแหละ กลืนไม่ลงเมื่อกี้เลยวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้น่าเสียดาย
อ๋อวิ่งเข้าไปนู่นแล้ว
โอ้น่าเสียดาย
คกก็ตัวใหญ่
ฮะ
คกก็ตัวใหญ่
ไอ้คนก็ตัวใหญ่
มันอายแล้วมันอายไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยเพราะถ่ายวิดีโอไว้ <laughs> ถ่ายไลฟ์สด <laughs> มันก็เลย
เอออาจารย์ถ่ายไว้แล้ว
เออถ่ายแล้วดูว่ามันจะกินได้ลงไหม
โอ้โหน่าจะได้
มาช้าไปนิดหนึ่ง
มาไม่ทัน กัดกัดแถวนี้ดิ
นั่นแหละตรงนี้ไงเนี่ย มากินตรงนี้เลยโอ้โหกำลังเดินมาเนี่ยจ้าเอ๋เนี่ย
น่าจะได้
เนี่ยคางคกไส้แตกเลยเนี่ย
นะ
คกไส้แตกเลย
ไม่ล่ะ
เนี่ย
เว้ย
มันอมได้แค่หัวไปหน่อยเดียวเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยคก
โอ้ ถ้ามาเร็วนิดหนึ่งก็
อ่า
จับได้เลยแหละเชือกคล้อง ใส่กระสอบปุ๋ยเลย
เนี่ยวิ่งครับไปต้นไม้นั่นแหละ
สามร้อย
<laughs> เออเดี๋ยวหลังจะเรียกนักจับมึงงงมัน มันมาบ่อยตัวเนี้ย
ฮะ
จะมาบ่อย
ใส่ เอาเชือกคล้องใส่กระสอบ
อืม เพราะว่าจะทำไอ้นี่แล้วเหมือนกันนั่นแหละตักอะไรนะเชือกจับมา
เชือกอาจารย์เชือก
เชือก
เชือกข้าวๆอะ
เชือกบ่วงฮะ
ใส่ทำทำบ่วงมันคล้องกระปอมอะ
อ๋อ
แล้วก็ไม้ยาวๆคล้องเลย
อืม
โอ้ใส่กระสอบสามร้อย
อืมดีจัง
จ้ะ
งงข้าวสารอยู่นะ <laughs> อ๋อมีคนชมไลฟ์สด
ไหน ใส่กระสอบ
<laughs> นี่ข้าวสารอยู่นี่
ข้าวเหนียวเลย
ข้าวเหนียว
จ้ะ
นี่บัตร เอ ที เอ็ม คืนแล้วนะ
อ่า
เหลืออยู่สี่สิบเอ็ดบาทหรือสิบหกบาทมั้ง เนี่ยสิบโล
อ่า
โลละสี่สิบ ข้าวเหนียวใหม่
ค่ะโอเค จบกันเนาะ
ฮะ
จบกัน
ยังเดือนหน้าก็จ่ายต่อได้ <laughs>
<laughs> เย็นเย็นหน้านะ
เออ
น้องประมูลแล้ว
ฮะ
ที่ประมูลแล้ว
เอาไปไปประมูลประมูลหรือขาย
ปลาประมูลขายแล้ว
อ๋อ
เอาไล่ละ เก้าหมื่น
อืม
ไล่เก้าหมื่น น้องสาวที่อยู่บ้านบอกว่าพอใจไหมไล่ละเก้าหมื่น ไล่ละเก้าหมื่นก็ยังไม่เต็มใจ
อืม
น้องสาวอะเอาแค่นี้ก็พอ ไอ้มันมันเป็น มันอยู่กลางเขาอาจารย์มันอยู่กลางเขา
อ๋อ
อ่ะไอ้ที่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 อยู่กลาง
ที่ไข่แดงไข่ดาว
อะ เอาไร่ละเก้าหมื่นก็พอ
อืม
เก้าหมื่นเงินสด เดี๋ยวสิ้นเดือนน้องสาวโอนมาให้
อืมโอ้ขายเลยขายเลยเหรอ
เปิดขายแล้วค่ะ
อ๋อขายเก้าหมื่นเนี่ยนะ
ค่ะไร่ไร่ละเก้าหมื่น
อืม
เดี๋ยวน้องสาว เดี๋ยวก็อีตัวจ้อยก็จะกลับไปโอนที่มันคือกันนั่นแหละ
อืม ยกไหวไหมนั่นสิบโลนั่นน่ะสิบโลได้แค่เนี้ยสี่ร้อยอ่ะ
จ้ะจ้ะ
แต่ข้ามใหม่ข้าวเม็ดสวยเม็ดใหญ่นะ
จ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยว่ากัน
ครับครับ
เดี๋ยวสิ้นเดือนน้องสาวโอนมา แต่อีจ้อยมันก็จะไปโอนที่มันคือกันนั่นแหละ
อืม
ห้องใครห้องมัน ที่ใครที่มัน น่าจะได้มาไม่ทันงู
อืม ตัวยาวใหญ่
ฮะ
เนี่ยเลื้อยเข้าไปเนี่ยครั้งก่อนไปเจอฝั่งนู้นก็เลื้อยออกไปโน่นอันนี้มันน่าจะอยู่นี่แหละแถวในเนี่ยในดงนะ
โอ้กัน ตัวเนี่ยที่ว่าไปวนอยู่ ห้องแถวนะพูด ปักเฮาหมอบเลย ไปเด้ออาจารย์เด้อ
อืม ครับครับครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับสวัสดี
ค่ะ ที่เรียนค่อยว่าเด้ออาจารย์
อ่า <laughs> โอเค
ถูกหรือยังค่อยว่ากัน ไม่มีใช้บอกเด้อ
ครับ เดี๋ยวจะไปยืมสักห้าสักแสนหนึ่ง โอ้มันนี่ก็ อืม นี่ก็เป็น ผลงานของ แคมป์แคมป์แคมป์มิตรผลแคมป์ตัด อ้อยข้างหลังเนี่ยนะฮะข้างหลังโบสถ์ ฝากซื้อข้าวสารข้าวเหนียว ฝากให้ไปกดเงิน เอ ที เอ็ม เนาะวันนี้อากาศแดดไม่แรงแต่ว่าก็ร้อนเหมือนกันนั่นเนี่ย เออแดดไม่ร้อนแต่ก็แรงแดดไม่แรงแต่ก็ร้อนนี่เด็กๆมาดูดมกันจังเลยเวลางูว่าไปนอนกันหมด ไม่เคยเห่า ไปไหนละ คุณคางคก คุณแมวมาเฝ้าต่อคุณสมิง มีพวกไหม ดมได้กลิ่นกันใหญ่เลยนี่ เออออกมานี่ออกมานี่ คางคกใส่แตกเลย โอเคก็ขอจบ <laughs> การไลฟ์สด แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ คุณบังออนฮาระ คุณสุริโยไทย คุณเกษรินคุณเพนอาจารย์ประจวบพ่อประจวบ สวัสดีครับ